หวาน กรอบ ตำแจ่วซีฟู้ดใส่ตะไคร้หลายๆเนี่ยโอ้ตะไคร้ผสม กระเทียมเยอะๆหน่อยค่ะ กับแกล้มนี่โอ้ยออกใส่กระดึงหูบ่อยากออกเนี่ย ไปย่ำมึงทำไมเนี่ย เป็นเมียงหอยแครงมึงทำไม น้ำปลาร้าค่ะ ซื้อมาดองเองนะ แซ่บคือกัน กับน้ำดองของ น้องอีหยัง FC ช่องน้ำลายแตก หอยนางรมค่ะ มะม่วงนะคะ หอยนางรม มะม่วง กุ้ง ปูอันนี้ปูแป้นปะ ปูแป้นดอง มื้อนี้ถ้วยบ่ค่อยงามปานใด คร้านซอกหา โอ้ย จำเปะ สดเลยแบบนี้ มะม่วงค่ะ มะม่วงเบา อร่อยค่ะ